เปิดขึ้นมากันอันดับแรกก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ก่อนนะครับ ห่างหายไปโดนพี่น้องนี่ มื้อนี้ได้เมนูเป็นน้ำยาขนมจีนพี่น้อง นี่ต้มปลาดุก ไปเปื่อยแล้วเราก็มาแยกกลางแยกเนื้อมื้อนี้คนน้อยโชว์ฝีมือพี่น้อง พุ่นน่ะเพิ่นฮ้อนเด้พุ่นน่ะ ปรุงจากหม้อใหม่ๆควันห่วยอยู่ อ่ะเราแยกออกแยกก้าง หัวนี่ก็สิไว้ถ้าโดดเด้อพี่น้อง มักมักมักเล็มหัว นี่พุ่นน่ะเพิ่นฮ้อนมือพุ่นน่ะอ่าเรียบร้อย ตำพริกมานี่เนื้อปลาลงไปโขลงกันพี่น้อง แต่ว่าลืมอยู่เด้ ลืมใส่อันครึ่งครึ่งช่ายโอ้บ่แม่นแม่นกระชายกระชายบ่ผิดบ่ผิดกระชายกับอันใบมะกรูดมันลงน้ำข้นตำใส่กันอีก วันนี้เราก็สิตักตีนไก่ต้มไปเปื่อยๆออกพี่น้องป๊าดมันจะตีนใหญ่ๆพุ่นน่ะมันจะแซ่บให้ อืมต้มเปื่อยเด้อพี่น้องนั่นเราสิเอาหม้อใบนี้ล่ะไปคั่วเนื้อปลาพี่น้อง นี่หม้อใบใหญ่เรามีอยู่ใบเดียว <laughs> เดี๋ยวก็ใส่น้ำอ้อจ้อจักหน่อย คั่วไปจนมันหอมพี่น้อง คั่วไปจักหน่อยแล้วมันก็สิเอาน้ำปลาแดกที่เราต้มปลาเมื่อกี้นี่ล่ะ มาเทจวกลงพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ นี่คั่วพอหอมๆนี่น้ำปลาแดกลงไปบัดนี้ โอ้ย ตรงเล็งนี่พี่น้องนี่น้ำล้างโคกตาม ตีนไก่ลงนะพี่น้องนี่ ต้มมันเปื่อยตึมกันอีกพี่น้อง กำลูกดกหว่านลงไป ปรุงปรุงผงนัวผงนัว กับอันน้ำปลาพี่น้องสองอย่างชิมเบิ่งก่อนบัดนี้ นี่ก็ปล่อยให้มันเดือดจักหน่อย แล้วเด้พี่น้องบัดนี้มาจัดติ้วใหญ่ๆนี่เฮากินเผ็ดเฮาก็ใส่พริกป่นลงไป ขนมจีนสองกิโลพี่น้องกินสองคน นี่ ตีนไก่โอ้ย พุ่นน่ะตาลูกโดดใส่โอ้ยสามตีนเต็มถ้วยพี่น้อง หือเห็นก็หิวอีกพี่น้องน้ำลายแตกโอ้ คนคนคนเข้ากันพี่น้อง บัดลงคอพี่น้องเสียงก็บ่ทันได้ปานใดดอก พุ่นน่ะหัวปลาเล็มหัวปลาเพิ่นผู้ใดมักกินหัวปลาคือกัน พุ่นน่ะโอ้ยสูดเข้าไปเหงื่อก็ไหลสวงวะเผ็ดๆร้อนๆพี่น้องพุ่นน่ะ ตั้งแต่เป็นหวัดมานี่เบื่อข้าวพี่น้อง มักกินแต่เมนูแบบเส้นๆน้ำๆไปจั่งซั้น มันบ่ส่วงปานใดพี่น้องนี่พุ่นน่ะตีนไก่โอ้ตีนใหญ่ ร้อนพร้อมพุ่นน่ะโอ้ยเหงื่อออกพุ่นน่ะโอ้ย พุ่นเอาคนน้อยเนาะบัดนี้ มันคนน้อยเพิ่นสิซิมฝีมือเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นก็ใส่ตีนไก่เพิ่นกันแล้ววะ มื้ย เอาคนห่วยๆพุ่นน่ะเอาคนๆๆๆซิมดูบัดนี้ เพิ่นก็มักสุดๆเลยเมนูเส้นนี่พุ่นน่ะ โอ้ยตาเหลียกใส่พุ่นน่ะโอ้ยตาย้านแท้โอ้ยคำบักใหญ่พุ่นน่ะยกนิ้วโป้งเจ้าของพร้อม มาบัดนี้มานั่งกินแซ่บๆนำกันกินแบบบ่เว้าบ่จางเลยพี่น้องบัดนี้ ยัดไผยัดมันเลยบัดนี้พุ่นน่ะทางนั้นก็ กินผักโอ้แต่กี้มันบ่กินเด้ผัก ซุมื้อรู้จักกินผักเด้เพิ่นพุ่นน่ะตีนไก่ก็แฮ่นเข้าไป อืมโฟกัสอันใดก่อน โฟกัสคนอ้วนโฟกัสคนจ่อยดีพี่น้องป๊าดในกล่องข้อยก็อ้วนปานนี้ตอนนี้ มันก็มาอ้วนแท้ ภาษาเก็บร้อยโลซื่อๆ <laughs> พุ่นน่ะเว้ยพุ่นน่ะ เอาหัวปลาก็เล็มเข้าไปเสียดายพุ่นน่ะ มักมักคักเล็มหัวปลานี่ พุ่นทางนั้นก็ยัดใส่ทั้งเส้นทั้งผักพุ่นน่ะ ทางนี้ก็ซดคือกันพี่น้องแบบ โอ้ย โอ้ย เอิ้นน้ำลายนำ หัวปลาพอได้แล้วอยู่พุ่นน่ะ มักอีหลีพี่น้องมักเล็มหัวปลานี่ มันแซ่บอีหลี พุ่นน่ะทางนั้นตากบักพริกมาให้เราแล้วพุ่นน่ะ เพิ่นบ่กินบักพริกเพิ่นนึงพี่เพิ่นตักมาใส่เราเพิ่นว่าเรากินเผ็ด พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย ซดคำใหญ่ๆโอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยมากินคำใหญ่อุบาทว์แท้ผู้สาวก็ได้ มีแต่คนจมหาผู้สาวไปซะอ้าวเกิดการเบิ้ลแล้วพี่น้องมานี่ น้ำแน่ว่าซั่นเอาเบิ้ลแล้วลูกสาวมันก็นั่งอยู่ตักเพิ่นนั่นล่ะ แม่ติงคิงก็บ่ได้ทางนั้นก็เบิ้ลคือกันล่ะมานี่คนน้อยๆไผสิเอาไปเลี้ยงต่อคิดดีๆเด้อนี่กินหลายอิหยังเด้อนี่ พุ่นน่ะ เอา แข่งกันตั่วไผสิใหญ่กว่ากัน พุ่น อืม เหงื่อไหลไคลย้อยแซ่บ ซดคำใหญ่ๆพี่น้องม้วนใส่คำใหญ่ๆ พุ่นน่ะทางนั้นก็แหนในกันตีนกันทางนี้ก็เอาคนละตีนสองตีนพี่น้อง แซ่บขนาด พุ่นน่ะเอาดูดเข้าไปโอ้ย จั๊วจ๊าขนาดพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะผู้ใดเบิ่งแล้วน้ำลายแตกนำพี่น้อง จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีเฮ็ดง่ายๆสบายๆอยากกินแล้วก็เฮ็ดกิน กินสองคนกินง่ายๆพี่น้องนี่โอ้ย เอาม้วนใส่ พุ่นน่ะแซ่บเอา เอาเอาให้เกลี้ยงเอา เอาโอ้ย ซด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  สุดยอดอีหลีมื้อนี้